อินเทอร์เน็ตมันทำให้มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาและอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ผูกขาดความรู้อีกต่อไป เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าถึงความรู้ได้เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ในประเทศนี้มันก็เลยเข้าสู่สิ่งที่มันควรจะเป็นมาตั้งนานแล้ว ประวัติศาสตร์มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าอะไรเกิดขึ้นในอดีต เราไม่ได้มานั่งเถียงกันว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมในประเทศจีนเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างปีไหนถึงปีไหน ใครเป็นหัวหน้าใครเป็นคนสั่งอะไรเงี้ย ใครต้องรับผิดชอบใครตายบ้างเนี่ยเราไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้ แต่เราคุยว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แล้วมันมีผลกระทบอย่างไร แล้วเขาจัดการผลที่ตามมาอย่างไร แล้วผู้นำรุ่นต่อๆมามีการจัดการกับประวัติศาสตร์ของสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้อย่างไรอะไรเงี้ย Not everything you see on the internet is true อะไรเงี้ย มีคนเขาบอกมาว่าอย่างนี้ เราก็ต้องถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะต้องมีหลักฐานอื่นๆมาสนับสนุนกัน ไม่ว่าคุณจะ make argument อะไรก็ตามคุณต้องมีหลักฐานสนับสนุน แต่ว่าการมีหลักฐานสนับสนุนของคุณน่ะ คุณก็ต้องวิพากษ์คุณภาพของหลักฐานคุณด้วย แล้วคนอื่นก็มีสิทธิ์วิพากษ์คุณภาพของหลักฐานคุณด้วย แล้วเราก็ต้องรู้จักประเมินว่าหลักฐานอันนั้นน่ะมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เราณวันนี้ก็คือประวัติศาสตร์ของวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเราจะทำอะไร เราจะตัดสินใจ เราจะมีจุดยืนทางการเมืองอย่างไร เราจะสนับสนุนใคร เราจะต่อต้านใครณวันนี้เนี่ย เราต้องคิดว่าอีก 20 ปีข้างหน้า ลูกหลานเราจะขออนุญาตเปลี่ยนนามสกุลเพราะอายไหม นี่จึงเป็นความสำคัญว่าเราควรจะต้องมีข้อมูลที่มันถูกต้องแม่นยำมากที่สุด เพื่อที่ว่าการตัดสินใจของเราในวันนี้จะไม่ทำให้ลูกหลานเราอายและขอเปลี่ยนนามสกุลในอนาคต ประวัติศาสตร์เป็นของเราทุกคน แต่เราต้องยอมรับด้วยว่าถ้าคนอื่นไม่เห็นด้วยกับเรา และมาคัดค้านเราอ่ะ เราก็ต้องยอมรับ It's a free country อเมริกานะไม่ใช่ประเทศนี้ <laughs>